เอา กลับมาชมกันต่อครับมาถึงคู่นี้ครับคู่ที่6ของรายการนะครับกลับมาติดตามชมในรุ่น U14 กันต่อนะครับเป็นนัดที่2ครับระหว่างโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวันนะครับเจอกับโรงเรียนกีฬาอบจแพร่นะครับ เอาละครับติดตามกันครับมาลุ้นกันว่าเชตวันนะครับนัดที่แล้วก็แพ้นะครับแพ้กับวังหงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่านัดนี้จะ เอาไม่ใช่สิครับเสมอขออภัยครับดูผิดไปเล็กน้อยครับเสมอกับวังหงนะครับ1-1ครับโอ้ยเบลอเล็กน้อยแล้วตอนนี้ครับเสมอไป 1-1 นะครับเมื่อนัดที่แล้วนะครับสำหรับเชตวันนะครับเดี๋ยวดูว่าจะเก็บวินได้หรือไม่ครับตอนนี้มี1คะแนนนะครับสำหรับเชตวันนะครับเราเจอกับกีฬาอบจแพร่นะครับ
ดีทีม DJR นะครับในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีกับโรงเรียนบ้านนาพูนนะครับเดี๋ยว standby ด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การมอบถ้วยรางวัลใน ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับทั้งในรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีและ 12 ปีนะครับ
ครับเอาละครับ ติดตามกันต่อครับ ก็กลับมาเป็นครึ่งละ12นะครับสำหรับรุ่น U14 ในรอบแรกนะครับ ติดตามกันนะครับนี่เป็นการแข่งขันในสาย A นะครับ ลุยต่อครับ นี่ครับเตะไปครับจังหวะนี้ สำหรับรายชื่อของโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พัฒนาประชาบุญธรรมนะครับจะมีผู้เล่นดังต่อไปนี้นะครับเบอร์1น้องปูเบอร์2น้องพีมเบอร์3ออมทรัพย์เบอร์4ต้นข้าวเบอร์5น้องกานะครับเบอร์6น้องเล้งเบอร์7กัปตันเบอร์8น้องเอิร์ธเบอร์9น้องไอซ์เบอร์10น้องมิวเบอร์11น้องโน่เบอร์12น้องม่อนเบอร์13เติมเต็มครับนี่คือผู้เล่นของกีฬาอบจแพร่นะครับ เอาละครับนี่เป็นรุ่นระดับมัธยมต้นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับรุ่น U14 นะครับ ไปแล้วครับ ยิงครับติดน้องทิว
โอเคครับเพื่อความรวดเร็วครับขออนุญาตเข้าสู่ พิธีการมอบถ้วยรางวัลให้กับทีมรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ครับ
เอาละครับตอนนี้ มาชมการแข่งขันกันไปก่อนนะครับ
ทั้งในรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีและ 12 ปีนะครับโดยจะเริ่มในรุ่นอายุ
นี่ครับตอนนี้ทางฝั่งของ
10 ปีสีทองนี่ของเรา
โรงเรียนกีฬาอบจแพร่นะครับ
ครับ
เติมเต็มครับ
โอเคครับในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญพันตำรวจตรีหญิงกมลทิพย์สุนันทพงศ์ครับสารวัตรป้องกันปราบปรามชุมชนสัมพันธ์สภ.เมืองแพร่ครับ
มาที่น้องไอซ์ครับ หัวทิ้งไป
ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลให้กับน้องๆในรุ่นอายุไม่เกิน
นี่ครับจับบอลได้ครับ
10 ปีครับ
อยู่แถวมุมครับ หวดเข้าไปครับ เตะไปครับ นี่ครับ ลุยต่อครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ครับในรุ่นอายุไม่เกิน
ออกครับ
10 ปีทีมแรกครับขอแสดงความยินดีกับทีม GLORY SC
ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา นี่ครับไปครับ โอ้โห นี่ครับวันนี้สนามเปลี่ยนสีครับจะสีเขียวตอนนี้ออกน้ำตาลเลยครับ
ก็จะมีถ้วยรางวัลนะครับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลอีก
คือก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าคือ
1,000 บาทนะครับสำหรับทีมอันดับที่ 3 นะครับ
ที่ผ่านมานี่ก็ฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะ เมื่อวานนี้คือมีตกหนักรอบหนึ่งในช่วงบ่ายนะครับ ก็เลยทำให้เรียกว่า สนามก็เปลี่ยนสีไปนะครับก็เข้าใจได้ครับเป็นสนามหญ้าจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเรียกว่า อาจทำให้เรียกว่าคือแน่นอนแหละก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้นะครับกับการเล่นบอลนะครับ ดังนั้นนี่ก็ต้องปรับแผนกันใหม่เลยนะครับเรียกว่าถือว่าเป็นการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเลยนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในรุ่นอายุไม่เกิน
อ้าวทุ่มผิดครับ
10 ปีอีกหนึ่งทีมครับขอแสดงความยินดีกับทางเวียงโกไซวอริเออร์
ทุ่มผิด ทุ่มผิดครับทุ่มผิด ทุ่มบอลมา ไปต่อครับ เกี่ยวไปครับ เคลียร์ออกไป นี่เป็นคู่ 6 ของรายการนะครับจากทั้งหมด 19 คู่นะครับก็เหลืออีก 13 นะครับ สำหรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ครับ ตอนนี้ยัง0-0อยู่นะครับนี่ครับมีอัดฉีดมาครับ อัดฉีดออมทรัพย์นะครับเบอร์3นะครับเอาละครับ มีอัดฉีดเข้ามาหน้าจอนะครับเอา เดี๋ยวมาดูกันครับจะทำได้หรือเปล่าครับ
ลำดับถัดไปครับรางวัลรองชนะเลิศในรุ่นรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีทีมแรกครับขอแสดงความยินดีกับทีม
ไปต่อครับลองจริงครับก็รับบอลไว้ได้ครับ
โรงเรียนบ้านนาพูน
ลองยิงครับโอ้โหออกหลังไปครับ
ครับเรียนเชิญครับทีมโรงเรียนบ้านนาพูนครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ครับในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี
ฟาวครับ เอาละครับ ฟรีคิกขึ้นมาครับ ไปแล้วครับโอ้โหยังไม่ได้ยิงครับ นี่ครับ ทำอย่างไรครับ หวดเข้าไปครับจังหวะนี้ ลุยต่อครับลุยต่อ ล็อกผ่านไปครับโอ้โห ฟาว
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ครับในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีอีกหนึ่งทีมครับขอแสดงความยินดีกับทีม DJRSC
ลุยต่อครับ นี่ครับไปแล้วครับกีฬาอบจแพร่ยิงติดครับ คือ เขามีสโลแกนนะครับคือปกติกีฬาอบจแพร่ดีคือถ้าฟุตซอลนี่เก่งมากครับแต่เขามีสโลแกนครับบอกว่า เป็นนักฟุตซอลที่เล่นฟุตบอลได้นิดหน่อยแต่ผมว่าไม่นิดแล้วนะครับถือว่าเก่งมากแล้วนะครับสำหรับกีฬาอบจแพร่ในช่วงนี้ครับ
ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับต้อง
เก่งชนเสาโอ้โห
ขอบพระคุณพันตำรวจตรีหญิงกมลทิพย์สุนันทพงศ์ครับสารวัตรป้องกันปราบปรามชุมชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ครับที่ให้เกียรติมอบ
ยิงไปเอาแล้วโอ้โห
ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลในครั้งนี้ครับเชิญครับพี่บิว
1-0ครับโดยหมายเลข3นะครับน้องออมซับครับจากกีฬาอบจแพร่ออกนำ 1-0 ครับ เอาละครับตัดภาพมาที่การแข่งขันกันต่อนะครับกับการแข่งขันในรุ่น U14 นะครับนัดแรกครับ ในรอบแรกนัดที่2นะครับ ตอนนี้กีฬาอบจแพร่ออกนำ 1-0 เมื่อสักครู่นี้เป็นเบอร์3น้องออมซับนะครับจากกีฬาอบจแพร่นะครับ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ ไปต่อครับกีฬาอบจแพร่ จับบอลได้ยิงเรียบร้อย ไม่รอช้าจัดไปอีก1ประตูครับเบอร์3ออมซับครับจากกีฬาอบจแพร่ครับ2-0และข้อสำคัญคือป้าหนึ่งว่าเหมือนเล่นในบ้านครับเพราะวันนี้แข่งที่สนามอบจแพร่นะครับ เอาละครับไปกันต่อครับท่านผู้ชม อยู่14วันนี้ก็จะวันเดียวจบเลยนะครับเดี๋ยวจะได้มาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าทีมไหนจะ คว้าแชมป์ไปครับ ก็จะมีด้วยกัน4สายนะครับเอาที่1ที่2ในแต่ละสายเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปครับ คืนหลังไป หวดเข้าไปครับไปต่อครับยิงไม่ยิงยิงเอาแล้วโอ้โห หมายเลข10นะครับน้องพอดนะครับน้องพอดครับนี่จาก เชตวันไล่ขึ้นมาครับเป็น1-2ครับ ไปต่อครับท่านผู้ชม เอาละครับทำอย่างไรดี รับบอลไม่ได้ครับ เอาละครับอย่างไงดีครับตอนนี้ทางฝั่งของกีฬาอบจ.แพร่ หวดเข้าไปจับบอลได้คืนหลังครับเติมเต็มส่งมาเบอร์5นะครับกานะครับ เอาวืดไป ทำฟาวครับ เอาโดนใบเหลืองไปนะครับ นี่ครับโดนใบเหลืองไปครับ ไปต่อครับเตะติดนะครับ เมื่อกี้ก็เบอร์15นะครับกีฬาอบจ.แพร่โดนใบเหลืองไป เอาไม่ฟาวนะครับได้ต่อครับไม่ฟาวนะครับ ถ้ากรรมการเนี่ยไม่เป่านกหวีดนี่เล่นต่อครับ ไปต่อครับเตะเข้าไปครับเอามาที่น้องไอซ์ครับ ไปไม่ถึงออมซับออกครับ คุมบอลมา ออกครับ
อ้าวทราบว่ายังมีทีมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเพราะว่ามันสาย3ทีมเนาะยังเป็นอาจจะเป็นทีมที่3ทีมที่เดินทางมาถึงแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับยังไม่ได้ปั๊มแขนเรียนเชิญบัตรประชาชนตัวจริงมารายงานตัวที่กองอำนวยการตรงกลางสนามครับเชิญเลยครับ
สนามหนึ่งหมดเวลา สนามหนึ่งครับเป็นอันว่าโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวันตามโรงเรียนกีฬาอบจ.แพร่อยู่1-2นะครับก่อ2ประตูเลยครับโรงเรียนกีฬาอบจ.แพร่ได้จากน้องออมซับเบอร์3ครับส่วนสาธิตเชตวันได้1ประตูจากเบอร์10น้องพอดนะครับ เริ่มครับไปครับ เอาแล้วครับ ลุยต่อครับเตะเข้าไปครับนี่ครับ เอามาดูกันครับกีฬาประจำแพร่ยิงออกหลังครับเบอร์15นี่ไม่ได้เขียนมานะครับ ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะครับ นี่ครับ จะเตะขึ้นมานะครับน้องทิวครับ เตะขึ้นมาครับโมงเข้าไป ลุยต่อครับ นี่ครับไปแล้วครับ เอาแล้วครับเชตะวันครับมีโอกาสนะครับตามแค่ประตูเดียวแบบนี้ครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าในนัดแรกนี้เชตะวันก็เสมอกับวังหงมา 1-1 นะครับ เอาแล้วครับไปต่อครับติดนะครับออกครับ ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา ลุยต่อครับนี่ครับ จับบอลได้ ต่อบอลมา นี่ครับ ทำอย่างไรครับไปครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับตอนนี้เสียไปครับจังหวะนี้ นี่ครับ ลุยต่อครับ ฟาวครับไปผลักด้านหลังครับ
โอ้โหขออภัยให้ประชาสัมพันธ์คู่ต่อไปผิดเดี๋ยวจริงๆมันต้องเป็น14 ปีสาย 4 เนาะ
ใช่ครับ
สนามที่ 1 ทุ่งกวาง FC กับโปแลนด์อะคาเดมี่นะครับสนามที่ 2 โรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมกับท่าข้าม55นะครับ
ครับ
ขออภัย
แต่ก็ยังดีตรงที่ว่าลงทะเบียนก่อนเนี่ย <laughs> นะครับเอาละครับ ไม่ว่ากันครับเอาละครับไปต่อครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ warm up รอได้เลยนะครับ นี่ครับเซฟไปได้นะครับ เตะมุมครับ เอาละครับจ่ายคืนหลังไปเลยครับแบบนี้เปิดไปเอาดักไว้ได้ครับกีฬาอบจแพร่ นี่ครับ ปกตินี่ อุ้ยโอ้โหเอ้าซ้ำไม่ได้ครับโอ้โห
ทีมปัวแลนด์ครับปัวแลนด์ติดต่อรับข้าวที่กองอำนวยการนะครับที่ฝากสั่งไว้นะครับทีมปัวแลนด์ ส่วนน้องๆบอลบอยน้องๆบอลบอยที่นั่งคู่กันให้เพื่อนเดินมาเอาข้าวกับน้ำดื่มนะครับ
เอาละครับ
สลับกันกินสลับกันทำหน้าที่มารับข้าวให้เพื่อนด้วย น้องๆบอลบอยนะครับจากโรงเรียนท่าข้าม
ครับไปต่อครับ เชตวัน ยิงติดเอาใจสามเบาโอ้โหยังไม่ได้ครับ นี่ครับจับมันได้ นี่ครับไปต่อครับยิงติดครับ หวดเข้าไป ไปต่อเตะขึ้นมา เอาละครับทำอย่างไรดีครับหวดไปครับจังหวะนี้ นี่ครับ ไปต่อครับเสียบไปครับ อยากไปได้ครับปกตินี่กีฬาอบจ.แพร่ถ้าจะเก่งจริงๆเลยนะครับแบบสุดๆเลยก็ต้องเป็นเรื่องของฟุตซอลนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มองข้ามไม่ได้นะครับในเรื่องของฟุตบอลนะครับกีฬาอบจ.แพร่นะครับ ถึงได้มีสโลแกนครับเขาบอกว่าเป็นนักฟุตซอลที่เล่นฟุตบอลได้นิดหน่อยไม่นิดแล้วนะครับเก่งแล้วครับตอนนี้ครับกีฬาอบจ.แพร่นะครับ เอาละครับเตะมุมครับเติมเต็ม เตะมุมนะครับ เตะขึ้นมาโดนโมงไป ปวดไปจังหวะนี้โอ้โหยังครับ นี่ครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับตอนนี้ หวดไปครับไปแล้วเยงไม่เยงเอาหาบอลไม่เจอครับ ไปต่อครับ ยังก็โคกคลิกไปมา เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ เตะไปครับ เอาละครับน้องภูครับ เสียบไป น้องภู ส่งใจสั้นๆมาไปแล้วเจ๊งเอาแล้วโอ้โห หมายเลข10น้องพอดครับอีกหนึ่งประตูครับไล่ขึ้นมาตีเสมอเป็น2-2ครับ โอ้โหเอาแล้วครับเป็นเรื่องนะครับเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวแล้วครับตอนนี้ครับ
ทีมโปแลนด์ครับโปแลนด์ติดต่อรับข้าวด้วยครับพอดีแม่ค้าเขารอให้ชำระเงินด้วย ทีมโปแลนด์ครับ
ลุยต่อครับ นี่ครับ เอาแย่งกันไปมาครับแย่งกันไปมาครับ นี่ครับออกนะครับ ไปครับ นี่ครับ กระโดดบอลมา ไปต่อครับ โอ้โห สู้กันแบบสุดๆเลยตอนนี้นี่ครับไปแล้วครับน้องพอดครับ เดี๋ยวดูครับ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับคู่นี้ถือว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ดูไม่ออกและก็บอกไม่ถูกด้วยครับว่าจะจบลงอย่างไร อ้าวรถเดียวรถเดียวโอ้โห โอ้โห เฉียดเสาออกไปครับน่าเสียดายครับออมทรัพย์ เกือบจะได้แฮตทริกแล้วครับ เช่นเดียวกันนะครับเชตวันนี่น้องพอดก็2ประตูครับก็มีโอกาสได้แฮตทริกนะฮะ ไปต่อครับจับบอลได้ นี่ครับส่งบอลมา หวดเข้าไปครับ อุ้ยโอ้โหระวังครับนี่ครับ ไปต่อครับเอา หวดขึ้นมา อย่างไงดีครับตอนนี้นี่ครับ เอาคืนไปครับเอาไปต่อครับน้องพอดครับโอ้โห ไปสกัดลูกนี้เป็นฟาวล์นะครับแล้วก็ได้ฟรีคิกขึ้นมาครับสำหรับเชตวันครับ เอาละครับฟรีคิกครับฟรีคิกขึ้นมาติดกำแพงครับ ไปต่อครับออกครับ ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา นี่ครับเตะติดครับแล้วก็ออกหลังครับ ตั้งเตะจากเส้นประตู และก็สำหรับคู่ต่อไปในสนามที่1นะครับ ขอให้ทั้งสองทีมเตรียมตัวขอให้ทั้งสองทีมเตรียมตัวความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยนะครับระหว่างโปแลคาเดมี่กับทางด้านของทุ่งกวาง FC นะครับขอให้เตรียมตัวความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยครับ รับบอลไม่ได้ครับน้องทิวนะครับส่วนอีกสนามนึงก็เป็นท่าข้ามวิทยาคมกับท่าข้าม55ก็เตรียมตัวความพร้อมได้เลยนะครับ อ้าวได้ฟาวล์ครับ จะได้เตะฟรีคิกขึ้นมานะครับสำหรับ เชตวันนะครับ เตะขึ้นมาครับโมงไม่ได้ หวดขึ้นไปครับจังหวะนี้ ออก อุบอล ลุยต่อครับแต่ไปจังหวะนี้อ้าวเย้เย้เย้โอ้ยผ่านไป เตะขึ้นมาครับ เกี่ยวไว้ได้ไปต่อครับ นี่ครับ ลุยต่อครับ เอาละครับ ออมทรัพย์ เอาเสียบไปนะครับ นี่ครับ ติดครับเกี่ยวได้ เอาลอดขาไปทีหนึ่ง หวดเข้าไป อย่างไงดีไปต่อ ติดครับ เอายิงติดครับโอ้โหติดไปครับช็อตนี้ เต็มมุมครับ ไปต่อครับ ออกครับ หวดขึ้นมาครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ ทางฝั่งของกีฬาอบจแพร่ครับเอาไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้กีฬาอบจแพร่จับบอลครับเบอร์11น้องโน่ครับแล้วทันไหมออม ดีเบอร์9นะครับไปแล้วโอ้โห ผ่านไปครับไม่ได้ สนามหนึ่งหมดเวลา เป็นอันว่าสาธิตเชตวันก็เสมอกับกีฬาอบจแพร่ไป2-2ครับ